23 สิงหาคม 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอแรนดอม นะครับ ในหัวข้อเรื่อง ขณะนี้มีใครกำลังหมั่นไส้คุณหรือเปล่า นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โดย ไม่ได้ตั้งใจ ก็ถือว่าท่านได้มีโอกาสรับพลังงานที่เป็นของท่านเอง 100% นะครับ แต่ถ้าตั้งใจเข้ามาฟังมาชมเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะแรนดอมนี่ก็คือว่าสุ่มนะครับ เฉพาะผู้ที่มีบุญวาสนาผูกพันกับไพ่เท่านั้นเองถึงจะได้มีโอกาสรับชมรับฟัง แต่ต้องเป็นไปโดยไม่ได้ตั้งใจ รับชมรับฟังนะครับ เข้ามาหลงเข้ามาดูนะอันนี้ใช่ ถ้าไม่หลงหรือจงใจดูนี่พลังงานนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับตัวท่านเองนะครับ มารับฟังกันเลยดีกว่า ขณะนี้มีใครกำลังหมั่นไส้ท่าน อยู่หรือเปล่านะครับ ไพ่ตัวแรกขึ้นด้วย The Moon นะครับ พลังงานของคนที่เข้ากำลังหมั่นไส้ท่านเนี่ยนะครับ อันนี้ เป็นพลังงานของพระจันทร์ เป็นคนธาตุน้ำนะครับ น่าจะเป็น ในราศีมีนกรกฎพิจิกนะครับ นะครับ กำลังอิจฉาท่านนะเพราะท่านสวยงามประหนึ่งดวงจันทร์เห็นไหมครับ นะเขาเหล่านั้นก็กำลังมองแหงนมอง แหงนหน้ามองดวงจันทร์นะแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้ท่านเต็มบรรดาเพราะว่า ระยะนี้ท่านมีเสน่ห์มากท่านสวยงามนะครับเขาก็อยากจะสวยงามมั่งนะแต่ทำไม่ได้ก็เลย เนี่ยนะครับแหงนมองดวงจันทร์ไปเลยเหมือนกับ ทำให้รู้สึกว่า ท่านเนี่ยมีคุณค่าโดดเด่นนะครับหรือข่มรัศมีของเขาไปหมด แล้วก็หมายถึงอาจจะหมายถึง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับหมายถึงว่า อาจจะอยู่เป็นบุคคลที่อยู่ในราศีกรกฎ ก็ได้นะครับ ทีนี้ The Tower ไพ่ใบที่2เนี่ย บุคคลที่กำลังหมั่นไส้ท่านขณะนี้นะครับอาจจะนะครับอาจบางพลังงานนี้อาจจะเป็นบุคคลที่ ทะเลาะกับท่านอย่างรุนแรงนะครับ แล้วความสัมพันธ์อาจจะจบและแยกย้ายกันไปนานแล้วก็ได้ต่างๆนะครับ แต่ว่ามาดูไพ่ใบที่3บุคคลคนนี้นะครับน่าจะเป็นคนสูงอายุสูงวัยนะครับประสบความสำเร็จทางด้านทางการงานการเงินแล้ว นะครับระดับของ Queen of Pentacles นะครับ ต่อไปไพ่ใบที่4นะครับเขาอยากจะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะนำของขวัญ นะครับสิ่งดีๆมาให้ท่านนะครับแต่ว่าด้วยความหมั่นไส้ ก็เลย ไม่กล้านำมาหา ไม่กล้านำของขวัญนั้นมาให้ท่านนะเพราะท่านทำตัวหน้าหมั่นไส้เกินไปนะครับ สรุปสี่ดาบ ในห้วงคิดคำนึงของเขาเนี่ยนะครับ เขาคิดถึงท่านนะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรหรอกนะครับก็ได้แต่คิดเฉยๆว่าจะทำนู่นทำนี่นั่นแต่ว่าไม่ทำนะครับ อยู่นิ่งๆเห็นไหมครับนอนหลับเป็นตายเลยนะอุตุอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าเขากำลังหมั่นไส้ท่านนะถ้าท่านทำตัวให้น่ารักกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ ท่านอาจจะได้รับของขวัญและการติดต่อจากคนคนนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทำแรนดอมของลุงนะเป็นไพ่ชุดที่2ของทาโร่นะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเป็นแรนดอมมันไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจงของใคร คนใดคนหนึ่งมันเจาะจงเฉพาะท่านที่หลงเข้ามาฟังโดยบังเอิญเท่านั้นเองนะครับตั้งใจมาฟังอาจจะไม่ใช่พลังงานนี้ก็ได้ สวัสดีครับ